สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการตอบโจทย์วันนี้พาท่านมาสนทนากับนักการเมืองอาวุโสมีข่าวลือมากมายนะครับว่านักการเมืองท่านนี้ท่านมีอิทธิฤทธิอิทธิเดชสามารถเสกน้ำจากบ้านตัวเองให้หายไปท่วมบ้านคนอื่นได้ถือกุญแจเปิดปิดประตูระบายน้ำสั่งกรมชลประทานได้ข่าวลือมากมายข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรวันนี้ตอบโจทย์นั่งอยู่กับอดีตนายกรัฐมนตรีท่านบรรหารศิลปอาชาท่านบรรหารสวัสดีครับ ท่านบรรหารนะขอเริ่มประเด็นแรกก่อนครับก็บอกท่านบรรหารเนี่ยอิทธิฤทธิ์เยอะอิทธิเดชก็เยอะอยากจะบอกให้สุพรรณน้ำไม่ท่วมก็สั่งกรมชลประทานสั่งหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ให้น้ำไม่ท่วมสุพรรณแต่ไปท่วมจังหวัดคนอื่นเขาโกรธกันทั้งประเทศข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้นะมันมาจากอดีตสส ซึ่งเป็นผู้แทนอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
เป็นคนเริ่มต้น เมื่อตอนเลือกตั้งแพ้การเลือกตั้ง กล่าวหาว่าผมเองนั้น ถือกุญแจประตูน้ำ ประตูน้ำมันไม่มีกุญแจหรอก
ครับ
มันเป็นเฟืองหมุนเท่านั้นเอง มันมีกุญแจปิดเปิดไม่ได้ และที่ว่าน้ำไม่ท่วมที่สุพรรณบุรีก็ไม่จริงจะเรียนให้ทราบ
ครับ
คือสุพรรณบุรีท่วม อย่างเช่นไปดูที่ทุ่งบางปะมา กับทุ่งสองพี่น้องเนี่ยนะ น้ำท่วมทุกปี ท่วมซ้ำท่วมซาก ท่วมบางทีตั้งเกือบ2 เมตร แล้วน้ำไปคลี่คลายลงไปได้เนี่ยนะ แค่เวลาตั้งเกือบ3 เดือนถึงจะจบ นี่เขาเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ที่ บางลี่สองพี่น้องเนี่ย ชาวบ้านต้องยกร้านค้าไปอยู่ชั้น2น้ำลงมาทั้งหมดเลย แต่ว่าระยะหลังพอมาสร้างอ่างเก็บน้ำกระเสียวน้ำก็ไม่ท่วม ที่คำถามว่าน้ำไม่ท่วมไม่จริงอ่ะ น้ำท่วมแต่เดิมบางนางบวช สามชุกศรีประจัน และอำเภอเมืองก็ท่วมนอกเขื่อน แล้วก็บางมะม้า กับสองน้องท่วมมากหมดนี่สาเหตุทำไมตัวตลาดไม่ท่วม
ครับ
เพราะเมื่อปี 49 เนี่ยผมอยากเรียนว่าน้ำตอนนั้นท่วมใหญ่ ถนนจากลาดบัวหลวงเนี่ยเข้าตัวจังหวัดนี่นะท่วมเมตร 20น้ำมาจากผักไห่เจ้าเจ็ด นะฮะตอนนั้นแล้วน้ำนั้นท่วมในตลาดหมดเลยถึงเนนแก้วท่วมไปกับเมตร 20ผมก็ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะทำเขื่อนหน้าตลาด ก็ติดตอนนั้นสมัยรัฐบาลท่านประยุทธ์ ผมก็พูดกับท่านรองนายกโคสิทธิ์ กับท่านหม่อมอุ๋ยว่าผมขอเขื่อนกั้นหน้าตลาดทั้งหมดได้ไหมยาวประมาณสัก2 กิโลด้วยกันแต่เงินใช้ประมาณสัก 1,200 ล้านขอ6 ปีแล้วกัน
ครับ
กว่าจะได้ก็กว่าสภาพัฒน์จะให้ก็ไม่ง่ายแล้วก็ให้ปีละ100 200มั่งจนทั้งตอนนี้สร้างเกือบเสร็จหมดแล้วเขื่อนตัวนี้ก็ยกสูงขึ้น80 เซน เมื่อ80 เซนซับเนี่ยนะน้ำก็ไม่ท่วมในตลาดมีจุดเดียวที่น้ำไม่ท่วมอย่างตลาดสามชุกก็ไม่ท่วม100 ปีตอนนี้ก็ยังไม่ท่วมตลาดศรีประจันก็ไม่ท่วมแต่ทั้งสองฝั่งในแม่น้ำลำน้ำทั้งหมดนั้นมันท่วมไปหมดแล้ว
ครับ
บ้านเรือนลงไปดูแล้วกันมันเต็มไปหมดแล้วทั้งสองฝั่งด้วยกัน แล้วก็ในตัวตลาดในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีแถว กลัน แล้วโพคอยท่วมมิดหมดแล้วไปหมดแล้ว
ครับ
ยกเว้นที่พ้นจากเขื่อนท่วมเหมือนทุกๆแห่งไม่มีอยู่
ครับ
ท่วมถึงตลาดทั้งหมดเลยที่มีอยู่
ทีนี้เขาบอกนอกจากตัวตลาดแล้วจังหวะและเวลาในการท่วมมันผิดแผกแตกต่างกันออกไปคือท่านไปดึงเวลาไว้ไม่ให้น้ำท่วมสุพรรณแล้วผันน้ำไปที่อื่นให้สุพรรณเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเพื่อที่ชาวสุพรรณอยู่รอดปลอดภัยแต่น้ำไปบ้านคนอื่นเสียหายกันหมดท่านบรรหารไม่สนใจกล่าวหากันหนักขนาดนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ที่จริงนะ เมื่อ2 วันนี้บราบุตรเนี่ยนะไปดูไอ้อะไรนะไอ้เฟซบุ๊กมีคนพูดอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
เท่านั้นแหละรุ่งขึ้นคนสุพรรณนะเฟซบุ๊กมันเกือบ200 คนขืนไปจนจะฆ่าดูมาดูที่น้ำท่วมไม่ท่วม
ครับ
คนคนนั้นต้องขอโทษคนสุพรรณเอาเนี่ยไปลงอย่างนี้
ครับ
คนสุพรรณโต้มาทั้งหมดเลยที่มีอยู่ลองไปถามคนสุพรรณได้ฉะนั้นผมไม่มีอำนาจที่จะไปแต่ว่าอยากเรียนให้ทราบว่าการที่จะผันน้ำทางด้านตะวันตกนะมันมีสูตรมันมีข้อมูล เพราะเหตุว่าทุกสมัยเมื่อตอนผมเป็นนายกปี38เนี่ยเราจะดูเลยว่าน้ำที่มาจากด้านตะวันตกได้จะมี2ลำน้ำหนึ่งโพเทพ โพเทพนี่เป็นแม่น้ำสุพรรณแต่ต่อจากสุพรรณแล้วจะเป็นแม่น้ำท่าจีนลงมาตอนใต้ทั้งหมดอีกอันคือบรมธาตุแม่น้ำน้อยสองอันด้วยกันเรา control น้ำตรงนี้เอาไว้เพราะเห็นว่าน้ำที่พลเทพเนี่ยมันเปิดมัน มาลำน้ำมารับได้แค่200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พลเทพรับได้แค่180นะนั้นเราประคองตรงนี้เมื่อประคองตรงนี้พับเนี่ยน้ำตรงนี้มันจะประกองที่เจ้าเจ็ดนี่
ครับมีแผนที่ดูกันครับ
มันจะกองที่เจ้าเจ็ดตรงนี้นะ
ครับ เดี๋ยวผมถือให้ครับครับ
นี่นะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมากองที่นี่ที่ผักไห่เจ้าเจ็ดนี่น้ำจะมากองตรงนี้ทั้งหมด
ครับ ครับ เอากล้องจับหน่อยครับ
ตรงนี้ทั้งหมดเลยน้ำจะมากองตรงนี้ทั้งหมด
นี่คือผักไห่นี่คือเจ้าเจ็ดครับ
นี่คือเจ้าเจ็ดผักไห่อยุธยา
ครับ
แล้วก็พอดีพอไรนะไอ้น้ำผักไห่มาท่วมที่สุพรรณด้วย
ครับ
มาท่วมทางนี้ด้วยแทนที่จะท่วมผักไห่มาท่วมทางนี้ด้วยมาจากเจ้าพระยามาท่วมทางนี้ด้วย
ครับ
เดินสองทับ
ปกติเป็นยังไงฮะ
ปกติมันก็ท่วม
ครับ
ปกติท่วมหมด
แต่คราวนี้หนักขึ้นเหรอฮะ
มันหนักอีกเท่าเลยเพราะหนักเท่าเพราะเหตุว่ามาพูดกันตลอดว่าตะวันตกนะเอาสุพรรณเป็นหลักดีกว่าไม่รู้เพราะอะไรบอกสุพรรณน้ำไม่ท่วมก็
ครับ ครับ
พวกนักวิชาการเอานะปล่อยมาอีกปล่อยมาตะวันตกอีกงั้นจาก200กลายเป็น360ที่พลเทพมาใหญ่เลย
ครับ
และแม่น้ำน้อยจาก180มา260มันก็มาไหลมาก็มาอยู่ตรงนี้มันไม่ไปไหนอ่ะ
ตกลงกองกันอยู่แถวนี้
อีก2 เท่า
ทีนี้มากองกันอยู่เยอะๆแถวนี้ปัญหาที่ตามมาคืออะไรฮะ
ปัญหาตามมามันก็ไหลลงมาตอนล่าง
ครับ
เนี่ยมันเป็นท้องกระทะ เมื่อมันล้นเข้าอีก2 เท่ามันก็ไหลมาที่คลองพญาบลือเอาแผนที่พยคลองพญานะ
ครับมีอีกแผ่นหนึ่งครับดูครับ
นี่คลองพญาบลือนะนี่หัวนี่นะออกเจ้าพระยา ท้ายออกท่าจีน นะฮะ เมื่อล้นพญาบลือเสร็จมันก็มาคลองพระพิมล
กลับ
นี่แหละจุดสำคัญ พอล้นคลองมาพับมันตลบหลังตีท้ายครัว ปทุมธานีนนทบุรีหมดเลยนี่แหละถึงออกมาเต็มทั้งหมด
ตกลงน้ำท่วมปทุมธานีนนทบุรีนี่เป็นเพราะอะไรฮะ
ด้านหลังมาปรากฏทบอีกด้านหนึ่ง
ครับ
จากเจ้าเจ็ดนี่แหละ จากเจ้าเจ็ด 100%
เพราะว่ามีการผันน้ำออกไปทางตะวันตกอย่างนั้นเหรอครับคุณบรรหารกำลังอธิบายอย่างนั้น
ใช่ครับใช่ แน่นอน
ครับตกลงที่บอกว่าไม่มีแสดงว่ามีแล้วทำให้ปัญหาตามมา
มี ตามมาก็มาท่วมหลังนนทบุรีปทุมธานี
ครับ
พอท่วมมาเสร็จมันก็ พยายามจะผันว่าเข้าคลองมหาสวัสดิ์
ครับ
คุณเห็นไหมนี่จะบอกฟังนะ
คลองมหาสวัสดิ์เกิดอะไรขึ้นฮะ
นี่นะ ถนนบรมราชชนนีไปแล้ว
ครับ อันนี้คลองภาษีเจริญเพชรเกษมอันนี้บรมราชชนนีต่อมาเพชรเกษมคลองภาษีเจริญคลองมหาสวัสดิ์
เพชรเกษม นี่เพชรเกษมมันไปแล้ว เอาเลยนะ พอน้ำจากไอ้คลองตรงนี้เนี่ยนะเนี่ยจากไอ้กองเนี่ย
ครับครับ
ไอ้กองนี้มาพับเนี่ยนะ พอกองนี้มาพับ
เอาภาพนี้ภาพทับคือกองน้ำกองอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
จากตรงนี้ก็เลยไหลมาฝั่งนี้ครับ
ไหลมานี่มันก็ล้นพญาบลือ
ครับ
เมื่อพญาบลือรับไม่ได้มันก็พับพิมล
ครับ
พระพิมลรับไม่ได้มันก็คลองมาสวัสดิ์ คลองมาเสร็จมันก็ไปนี่เลยทวีวัฒนา
ครับ
ทวีวัฒนาก็ลงมาภาษีเจริญ
ครับ
มา สมุทรสาครมากระทุ่มแบนเมื่อมาลงตรงนี้คุณดูนะครับนี่งูเลื้อย
อันนี้คือแม่น้ำท่าจีน
72ใช่ครับ72 กิโลเมตร
ครับครับ
มันจะไหลได้ไงถามดิ มันไหลก็ไหลตามนี้ไปลงอ่าว ตรงนี้ต่อไปต้องทำความรถโพนั้นไอ้ที่บอกผ่านน้ำเมืองไทยด้านตะวันตกมันไม่ง่าย
ตกลงตะวันตกโดนไปเต็มๆรอบนี้
เต็มเลยยิ่งกว่าตะวันออกอีก
ครับ
เพราะไอ้การผันมามากเกินควรไปเดิมมันเนี่ยผมอยากเรียนทราบว่าผมดูน้ำตรงนี้มาเกือบ20 ปี
ครับ
ผมว่าตรงเนี้ยลำน้ำรับไม่ได้ควรเอาเท่านั้น ไม่ควรจะปล่อยให้มากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นลำน้ำท่าจีนรับได้แค่200ก็ควร200แม่น้ำน้อยรับได้180ก็ควร180 ไม่ควรจะมากกว่านี้แต่เมื่อผันมาเต็มที่ทั้งหมด
ครับ
มันผลก็เกิดตรงนี้แหละนี่คือข้อเท็จจริง
ทีนี้ตะวันตกก็ไปไม่ได้ตะวันออกก็มีนิคมอุตสาหกรรมปล่อยกลางเมืองเข้ากรุงเทพมหานครเลยทีนี้น้ำจะไปยังไงเดี๋ยวครับท่านบรรหาร
คืออย่างนี้นะฮะ ผมว่านะที่คือทีแรกเนี่ย ไอ้นี่ก็เป็นปัญหาคือหลักว่าผันน้ำเข้าทุ่ง
ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นปัญหาสำคัญ พอผันน้ำเข้าทุ่งเสร็จเขื่อนมันแตก อย่างเช่นบางสมศรีเนี่ย เขื่อนมันแตก พอเขื่อนมันแตกเข้าเนี่ยผันเข้าไปเกือบ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
บางโฉมศรีคนกรุงเทพไม่เข้าใจแล้วครับท่านเวลาบางโฉมศรีมีปัญหามันส่งผลยังไงฮะ
บางสมศรีมันไม่ได้แผนที่มา
ครับไม่เป็นไรฮะครับ
บางสมศรีถ้าแตกพับมันลงแม่น้ำลพบุรี
ครับ
ไปท่วมจังหวัดลพบุรี แล้วแม่น้ำลพบุรีตรงนี้มันลงกับป่าสักชลสิทธิ์
ครับ
ป่าสักชลสิทธิ์มันออก ตรงปากเชิง พนัญเชิง
ครับ
ไอ้ตรงพนัญเชิงตรงซ้ายมือเนี่ยมันเป็นบางปะหัน
ครับ
นิคมโรจนะ แล้วมีประตูน้ำเข้ามาอยู่ตรงนี้น้ำถึงท่วม นิคมโรจนะฉับพลันทันที
ตกลงน้ำท่วมโรจนะเพราะบางโฉมศรี
มันส่วนหนึ่ง
ครับ
และส่วนจากน้ำเจ้าพระยามาอีกส่วน
คือมาบรรจบกันที่โรจนะพอดี
ใช่ครับมัน
ยังไงโรจนะก็ไม่รอดถ้าประตูน้ำแตก
ก็ไม่รอด ใช่
ครับ
นี่คือข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วบังเอิญป่าสักชลสิทธิ์น้ำมันเต็ม ตั้ง1,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรก็ต้องปล่อยมาวันละ700-800มันก็ปะทะกันเข้าพอดีเข้า แล้วไอ้เข้ามาแตกด้วยทำยังไม่ได้
ครับ
จะปิดก็ไม่ได้คนถือปืนมัน10 กระบอก
คนถือปืนมาขู่รัฐบาลเหรอฮะ
ขู่คนที่ไปปิด
ก็ทำอะไรไม่ได้
ทหาร ไม่ได้ทหารก็ไปปิดไม่ได้
ตกลงมีการขู่กันจริงถือปืนมากันจริง
จริงถือเป็นจริงแน่นอน
มวลชนมีจริง
มีจริง
มวลน้ำมีจริง
มีจริงเนี่ยเป็นปัญหา
ครับทีนี้ผมย้อนกลับไปคำถามตะวันตกก็มาไม่ได้ตะวันออกเจอนิคมอุตสาหกรรม1 2 3 4เรียงกันหมดกรุงเทพก็ไม่อยากให้เข้าน้ำไปไหนดีครับ
น้ำก็ลงเจ้าพระยาสิพยายามลงเจ้าพระยา
กทมบอกว่าพนังก็กันไว้แล้วแต่ว่าถ้ามามากกว่านี้สูงมากน้ำทะเลหนุน
มันลงเยอะ ก็พนังของกทม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทั่วหมดเลย
ตอนนี้ผมอยากเรียนคุณทราบนะ
ครับ
ทำไมเมื่อปี38ผมเป็นนายก น้ำท่วมเจริญนครเมตร50ทำไมท่วมล่ะ
ครับ
ทำไมรับได้เดินกว่าเยอะไหลลง ผมถามแค่นี้
ตกลงคือต้องปล่อยให้น้ำท่วมบ้างเหรอฮะ
ก็ต้องมีบ้างริมเจ้าพระยาก็ต้องมีบ้างช่วยอะไรไม่ได้
ครับ
น้ำที่จริงแล้วเราป้องกันว่าน้ำไม่ท่วมกรุงเทพมหานครป้องกันอย่างนี้ งั้นตรงบางไทรเนี่ยให้เกิน 3,600 ไม่ได้
ถ้าเกินจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
น้ำมาท่วมกรุงเทพเขาว่าเกินครับ
ครับ
ถึงพันน้องเข้าทุ่ง ไอ้การผันน้ำเข้าทุ่งก็เป็นปัญหา
ครับ
มันอยู่กองในทุ่งนานเข้า พอมันได้เวลาของมันไอ้ที่ลุ่มมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆปัญหาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นผมบอกว่าน้ำเนี่ยผันเข้าทุ่งก็เป็นปัญหาพอสมควร
ครับ แสดงว่าที่ท่วมกันหนักแล้วระบายได้ช้าเพราะเราพยายามจะรักษากรุงเทพมหานคร
ใช่
โดยแนวแม่น้ำเจ้าพระยาไว้อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับอย่างนั้นใช่ครับแน่นอน แล้วผันน้ำเข้าทุ่ง
ครับก็เลยซ้ายขวาแตกกันหมด
ไปก็หมดมาไปมันก็เหมือนกันหมดเลย
เหลือเป็นไข่ดาวอยู่หย่อมเดียว
เมื่อเดียวนี่คือข้อเท็จจริงผมไม่อยากพูดอะไรมาก
แต่คนก็บอกว่าถ้าไม่รักษาไข่ดาวไว้นี่คือหัวใจของประเทศนี่คือหัวใจของการบริหารราชการแผ่นดิน
คือผมจะเรียนว่า น้ำลงในน้ำเจ้าพระยาอย่างไรนะมันก็ไม่มากเกินควร
ครับ
แต่ถ้าเราไล่น้ำลงทะเลให้เร็วที่สุด นะเร็วเร็วที่สุดนี่เอิญน้ำมันมามากน้ำมามากมันก็จำเป็นที่ต้องผันลงทุ่งแต่ผันลงทุ่งเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าเราจะเอาหนักตอนไหนจะเอาหนักเหมือนกันหมดไหม
ครับ
แต่ตอนนี้ตะวันตกหนักยิ่งกว่าตะวันออกนะ คุณต้องยอมรับนะ
ครับ
หนักมากอยู่ตะวันออก
หนักมากสาหัสมาก
สาหัสมากก็เพราะอย่างนี้แหละ
ครับ ทีนี้เขาบอกว่ามีการวางยากันพรรคการเมืองต่างๆก็โบยกันไปมาว่าพรรคที่แล้วเก็บน้ำไว้ในเขื่อนมากพรรคนี้บอกฉันไม่ได้เก็บอีกพรรคหนึ่งเป็นคนเก็บไม่ยอมปล่อยใครเก็บใครปล่อยสองรัฐบาลก็เถียงกันว่าทำไมไม่พร่องน้ำมาก่อนทำไมไปรอให้น้ำเต็มขนาดนั้นถึงเวลาจะพร่องก็เลยพร่องไม่ได้ท่านอยู่ทั้งสองรัฐบาล
ทุกรัฐบาลก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ขึ้นอยู่ที่กฟผ.เขาจะพักห้องน้ำยังไงเราไป
ตกลงกฟผ.เป็นคนรับผิดชอบรัฐบาลสั่งกฟผ.ได้ไหมฮะ
ไม่ได้สั่งเขามีคณะจัดสรรน้ำก็อยู่
ครับ
เขามีว่าคุณจะพร่องไงคุณจะพร่องยังไงเขามีระบบการจัดสรรอยู่ทั้งเขื่อนเศรษฐกิจทั้งเขื่อนไปบนเขามีระบบของการพร่องคุณจะกักเก็บน้ำได้เท่าไหร่คุณจะนั่นได้เท่าไหร่น้ำมามากผมก็เช่นน้ำมาเข้ามา100
ครับ
ล้านผมก็ต้องปล่อย100 ล้าน ไม่ใช่น้ำก็มา100 ล้านปล่อยตั้ง150ไม่ใช่อย่างนั้นเขาต้องมีน้ำอยู่ในเขื่อนบ้างเพื่อปล่อยมาให้เกษตรกรได้ทำนา
อืม ครับ
และเขามีระบบการปล่อยไปโทษเขาไม่ได้
บารมีระดับนายกรัฐมนตรีระดับอดีตนายกนี่สั่งเขาได้ไหมฮะ
ทั้งสองเขื่อน ไม่ได้สั่งไม่ได้
ครับ
นอกจากขอว่านี่นะอย่าชะลออย่าปล่อยมากๆนะอย่างเช่นเมื่อคราวปล่อยไปตั้ง100 ล้านเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกให้กรมชลประสานงานที่เอาสัก70ได้ไหม ลดสักนิดหน่อยได้ไหมนี่เขาบอกมันเข้ามาตั้ง100จะทำยังไงเขาก็มีเหตุผลเขานี่คือปัญหา
ครับ อืม
นะ
กรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครออกกันมาหลายคนแล้วก็บอกว่าสั่งอะไรขออะไรกรมชลไม่ได้เลย
แม่กูอยากให้ผมพูดแต่มีหนังสือฉบับเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ขอได้ ก็ขอโดยตรงมาสิแต่นี่ไม่ได้ขอ
ครับ
ไปผ่านกระทรวงมหาดไทย อะเมื่อ2 วันที่ท่านผู้ว่ากทมพูดเนี่ย ว่าเนี่ยพูดเมื่อวันที่3ตอนกลางคืน
ครับ
ว่าเนี่ยขอเครื่องสูบน้ำกรมชลมาแล้วนะกรมชลไม่ตอบนะให้ไปถามกรมชลเราเองแต่หนังสือนี่วันที่3เนี่ยนะมันยังไงรู้ไหมวันที่3เนี่ยส่งมาที่มหาดไทย
ขอเครื่องสูบน้ำ ครับ อืม
มหาดไทยเห็นวันที่4แต่ท่านผู้ว่าพูดวันที่3กลางคืนไปแล้วกรมชลพังแล้ว
ครับ
ที่จริงแล้วผมว่าเรื่องอย่างนี้นะเป็นเรื่องด่วนเนี่ยยกหูพูดได้ เอากรมทิพย์กรมชลผมขอเครื่องสูบน้ำ20 เครื่องนะ เอาไงให้ได้ไหมมีหรือไม่มีแค่นี้ก็จบ
สมัยท่านเป็นนายกสั่งการยังไงมันถึงได้รวดเร็วทันใจฮะ
อ๋อผมสั่งโดยตรงเลย
ครับ
ผมข้ามขั้นตอน
ยกหูโทรศัพท์เลยเหรอฮะ
ยกหูโทรศัพท์เลิกลากก็ยกหูโทรศัพท์แล้วคุณทำอย่างนี้เลย
ครับ
ผมสั่งแบบนี้เลย
หนังสือราชการตามมาทีหลังเลยฮะ
ตามทีหลัง มาเร็วกว่าหนังสือราชการเนี่ยมันกว่าจะมาถึงบางที3 วัน
ครับ
แต่ไม่ทันการ
ฮะ
สมัยผมเป็นนายกตอนเป็นวันที่3 บาทผมสั่งแบบนี้หมดเลย
อืม
สั่งทุกหน่วยแบบนี้หมดแล้วก็หนังสือตามตอนหลัง
ครับ แล้วทีนี้สถานการณ์จริงเขาไม่ยกหูโทรศัพท์คุยกันแต่ไปแถลงข่าวทางโทรทัศน์หนังสือราชการตามมาทีหลังมันอธิบายความเมืองว่ายังไงฮะ
ผมก็ไม่รู้จะตอบไงนะเป็นแต่เพียงขอร้องว่าต่อไปเนี่ยยกหูโทรศัพท์คุยกันหน่อยก็ได้ไหม
ครับ
ไอ้แล้วก็แล้วกันไปอย่าไปลื้อปืนหาตะเก็บเลยก็พูดกันอย่างนี้แหละก็มันผ่านไปแล้วเนี่ยแต่กรมชลก็เสียไปแล้วจะทำยังไงอ่ะเมื่อ2
ครับ
วันเห็นไหมในที่ประชุมมากรมชลตอบว่าท่านผู้ว่าในกรมการแฮปปี้เท่าไหร่แต่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นหนังสือก็มีอยู่ตามนี้เราค้นหนังสือมาแล้วแต่เอาละ
อืม ครับ หนังสือมีอยู่จริงเหรอท่านโชว์หนังสือหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวคนก็บอกว่าแหมท่าน
<laughs>
โยนกันไปโยนกันมาอีก
ไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเอามาพูดอย่างนี้ดีกว่า
แต่หนังสือมีอยู่จริง
ไม่จริง
ครับโชว์ไกลๆหน่อยได้ไหมฮะ
<laughs>
มาถึงขนาดนี้แล้วท่านบรรหารครับ
เอ้ยหนังสืออยู่ไหนดีแล้ว
ครับ ครับ
เอานี่เอานี่
อันนี้คือหนังสือจากไหนฮะ
กทม
กทมขอมาที่
ปลัดมหาดไทย
เกี่ยวอะไรกรมชลฮะ
ของเครื่องสูบน้ำ3 รายการ
ครับ
แล้วก็ลงวันที่ 3แต่กลางคืนวันที่3ท่านผู้ว่าพูดแล้ว
ครับ ครับ
ว่ากรมชลไม่ให้เครื่องสูบน้ำ แต่หนังสือนี้มา Thai เห็นวันที่ 4เพราะหนังสือเมื่อทางบางทีมันไม่ได้เข้าทันทีมาไปเบรับส่งเรื่องมา
ครับ
แล้วก็เสนอไปตามลำดับ ก็ขึ้นมา Thai เห็นวันที่4อันนี้ท่านพูดกันที่ประชุมสปภไงก็เรื่องแล้วอย่าไปตื่นมันเลย
ครับ ไม่ถือไม่สาแล้วครับแต่ว่าตกลงประชาชนเขาฟังเขาดูการแถลงข่าวทั้งหมดเขาก็งงว่าเอ๊ะนักการเมืองประเทศนี้เป็นอะไรกันฮะ <laughs> วิกฤตประเทศหนักขนาดนี้น้ำท่วมไปทุกหย่อมหญ้า
คือมันต้องร่วมมือกันนะผมไม่เข้าใจเป็นผมไม่อย่างนี้ผมเป็นผมก็พูดโดยตรงอะผมก็เลยบอกท่านผู้ว่าไปบอกว่าต่อไปพูดโดยตรงเลยยกหูโทรศัพท์กลิ้งมีกรมชลขอเครื่องสูบน้ำสัก20
ครับ
ตัวได้ไหมมีไหมนะผมจะไปตั้งนู่นตั้งนี่ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วหนังสือก็ตามหลัง
ครับ
บางทีข้ามขั้นตอนไม่ต้องไปมา Thai หรอกตรงไปกรมชลเลยก็ได้ ทำได้
กับท่านบรรหารนั่งดูอยู่ที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกันนะฮะไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนน้ำท่วมสูงเหมือนกันจรัญสนิทวงศ์
ก็นี่สาเหตุว่านี่แหละตะวันตกด้วยนะตลบหลังนนทบุรี
ครับ
มาเข้าบางกรวย บางกรวยท่วมผ่าน ทางรถไฟตลิ่งชัน นะตลิ่งชันมาเข้ามาที่สิรินธร สิรินธรก็หน้าตั้งบัวเสงตอนนั้น2 เมตร
ครับ
พอนั่งตั้งบัวเสงเสร็จมันก็ตั้งสิรินธรมันตรงไปเทียบบ
ชนกันพอดี
ราชชนไงไหม
ครับ
มันก็ไปเลยมันก็พุ่มแถวจรัญหมดตลอดหมดเลยตลอดแนวหมดเลย
มาถึงบ้านท่านบรรหารด้วย
ถึงเลยเกือบจะถึงท่าพระ
ครับ
แล้วก็ตรงบรมราชชนนีมันก็ไปพุทธมณฑลสาย1สาย2สาย3สาย4สายยาไปหมดไปถึงนครชัยศรีไปถึงนครปฐมแล้วก็ฝัดมาที่เพชรเกษมเพชรเกษมตอนนี้ท่าพระก็เกือบจะถึงแล้วไปบางแคคนชราบางแคก็ต้องย้ายเรื่อยไปเรื่อยถึงเดอะมอลล์ไปเรื่อยแล้วก็มาลงที่คลองมาสวัสดิ์ แล้วก็ไปคลองบางขุนเทียนแล้วนั่นแหละถึงจะมาศรีเจริญแล้วถึงจะลงทะเล
ครับ
นี่ปัญหามันต้องค่อยคลื่นมาแหละตอนนี้
ทีนี้นั่งดูเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนคนกรุงเทพมหานครเหมือนผู้ชมทั้งประเทศเหมือนนับถอยหลังเมื่อไหร่จะถึงบ้านฉันวะ คือทุกคนก็ถามอย่างนี้กันหมดถ้าพูดหยาบคายหน่อยเมื่อไหร่จะถึงบ้านกู ท่านบรรหารเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นวิเคราะห์ปัญหาทั้งหมดตกลงเกิดอะไรขึ้นในภาพใหญ่ๆของการแก้ไขปัญหาน้ำรอบนี้
เอาละผมเรียนตรงนะ
กับ
ท่านรัฐมนตรีเกษตรท่านก็อดทนไปได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ขออำนาจท่านนายก เด็ดขาด ว่าการดูแลน้ำด้านตะวันตกขอทำเอง อย่าให้คนอื่นเข้ามายุ่ง แล้วจะดูพอเขตต่อไปก็เป็นกทม นั่นแหละท่านถึงได้ไปลดปริมาณน้ำข้างบนลงให้มันเหลือน้อยลงอย่ามามากถ้าขืนมามากมันไปอีก
ครับ ฮะ
มันจะไปตรงเจ้าเจ็ดเมื่อกี้มันจะไปตรงเจ้าเจ็ด
ตกลงอำนาจไปอยู่ที่รัฐมนตรีเกษตรแล้ว
ตอนนี้อยู่แล้วตอน
ฝั่งตะวันตกครับ
นี้ท่านชะลอน้ำแล้ว
กับ
ตอนนี้ท่านชะลอน้ำที่พลเทพกับกาบนธาตุแล้วให้ไหลลงมาน้อยเพื่อไม่ไปเพิ่มที่เจ้าเจ็ดนี้อีก
กับ
ท่านสั่งการอย่างนี้ไปแล้วแล้วบังเอิญตรงนี้
กับ
พญาบลือ
ฮะ
ตรงนี้มันแตก
กับ
จุดใหญ่เลยอีก10จุดแถวนี้ ตอนนี้กระทรวงเกษตรให้กรมชลให้บริษัทเอกชนเข้าไปทำทั้งหมดใน14จุด จะเสร็จอีกประมาณ5วันน้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็ไหลเข้ามาตรงนี้เช่นเดียวกันมันแตกตรงนี้ด้วย แก้ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเบาลง
ครับ
ถ้าน้ำตอนนี้น้ำเจ้าพระยามันมาส่วนมาตรงนี้ด้วยนี่ตัวหนึ่งมันยังไม่พอทำเนาอีกนะไอ้น้ำเจ้าพระยามันไหลฝัดแม่น้ำน้อยอีกเนี่ยมันปวดหัวตรงนี้
อืมครับ
แม่น้ำน้อยที่เจ้าพระยาเนี่ยที่ตรงอ่างทองเนี่ยมันลงมาที่แม่น้ำน้อยอีก
ครับ
เพราะมันขาดอีกมันปวดหัวตรงนี้มันก็มาเติมตรงนี้อีก
อืม ฮะ
เลยต้องลดบรมธาตุลงอีกให้มันเหลือน้อยลง
อืม
นี่ก็บัญชีเจ้าเจ็ดเหมือนกันเจ้าพระยาเนี่ยมันก็ผันมาที่แม่น้ำน้อยเช่นเดียวกันมันขาดคันมันขาด
ครับ
ปัญหาอยู่มันปัญหาอะไรซับอะไรซ้อนด้วยกัน นี่ปัญหา
ท่านบรรหารเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีติดตามเรื่องน้ำมา 20-30 ปีรู้ข้อมูลดีมากอธิบายสายน้ำอย่างละเอียดนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเข้ามาถามหาความรู้บ้างไหมฮะ
ผมก็เห็นใจท่านนะ
ครับ
เพราะว่าท่านเองก็ ใช้ความอดทนเนี่ยนะ แล้วก็ฟัง หลายๆด้านด้วยกันที่มีอยู่แล้วก็มาตัดสินเอาเองเนี่ยนะก็ต้องเห็นใจว่า
ครับ
ท่านไม่เคยทำงานทางด้านนี้ ท่านเป็นนักธุรกิจ ทำเรื่องสื่อสารต่างๆพวกนี้ พอเจอปัญหานี่เข้ามันก็มึนพอสมควรเหมือนกันก็ต้องเห็นใจท่านนี้ท่านเมื่อเจอปัญหาอะไรเข้าก่อนท่านตัดสินใจท่านก็ถามที่ปรึกษาถามใครแต่ใครมั่งที่กรมชลประทานด้วยกัน นี่มีอยู่แต่นี้มันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจว่าจะทำยังไงแต่ผมเองคงไม่ไปเสนอแนะหรอกนะเพราะผมก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในทั้งหมดที่มีอยู่
อืม
ก็พยายามที่จะอะไรช่วยได้ก็ช่วยอะไรที่จะดุลหลังกรมชลประทานผมก็ทำอย่างเช่นบางสมศรีผมก็เร่งแล้ววันจันทร์เอาให้เสร็จนะทำได้ตรงนี้เอาว่าตอนนี้นะผมคงจะช่วยด้านตะวันตกเอาให้ลดน้อยลง
ครับ อืม
ไปที่กองเจ้าเจ็ดเอาให้ลดน้อยลงให้ได้ตรงนี้จะช่วยตรงนี้
ครับ
ถ้าเขินเติมไปมันไปแน่มันจะไปมากนี่แล้วจะนานกว่านี้ผมบอกตรงๆนักวิชาการรู้แต่นักวิชาการ
ครับ ครับ
รู้ภาคทฤษฎีแต่ภาคปฏิบัติไม่ได้ลงมาพื้นที่
อืม ท่านไปดูจริง
ผมลง มา30 ปีทั้งหมดผมรู้ดีอะไรเป็นอะไร
ครับ
ผมลงตั้งสมัยผมเป็นศิษย์เกษตร นี่เล่าให้ฟัง
ครับอืม
มีคนถามผมบอกว่าทำไมสุพรรณบุรีเจริญก็ผมดูมันทุก7
ครับ
วัน
ฮะ
มีอะไรเสียผมทำมีอะไรเสียผมทำใช้เงินส่วนตัวก็ต้องทำ
ครับ อืม
มันถึงได้ดีกว่าจังหวัดอื่นผมกล้าท้าได้ด้วย
ครับ อืม
ฉะนั้นทุกคนอย่าไปอิจฉาสุพรรณบุรีไม่ได้
ครับ
มีอะไรเสียหายผมป้องกันผมเป็นนักการเมือง40 ปี น้ำท่วมผมก็รู้ผมก็พยายามหาทางป้องกันของเงินไปเล่นไปหน่อยไปหน่อยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลยไปเลย เอเชียเนี่ยตัวนี้เอเชียเนี่ย สมัยผม เป็นฝ่ายค้านเมื่อ10 กว่าปีมาเนี่ย ผมก็บอกคุณบดีจุลานนท์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าซึ่งเป็นผอ.งบประมาณ
ครับ ครับ
ผมบอกอย่างนี้ได้ไหมท่านต่อไปเอเชียเป็นอัมพาต
อืม
คุณจะไปเข้ากรุงเทพตรงไหน
ฮะ
จากเหนือลงใต้ กรุงเทพไปเชียงใหม่เชียงใหม่มาได้ไง ขออีกเส้นได้ไหม ระเบิดตรงฉิมพลีรู้จักฉิมพลีใช่ไหม
ครับ
ไปหลังบางบัวทอง
ครับ
หลังปทุมธานี
ครับ
และหลังอยุธยาผ่านสุพรรณผ่านหน้าสุพรรณท่านนะถนนเส้นนี้
อืม ฮะ อืมครับ
แล้วผ่านสิงห์บุรีไปชัยนาทออกนครสวรรค์ถ้าทำได้เส้นนี้ปักเนี่ยนะต่อไปถ้าเอเชียอัมพาตผมยกอัมพาตมาใช้เส้นนี้ได้จริงอย่างว่า
อืม ครับ ครับ
จริงไหมเนี่ยจริงไหม
ครับ คนก็บอกท่านตัดถนนเข้าบ้านท่านนำความเจริญไปสุพรรณอีกครับ
โน้ สุพรรณบุรีไปแค่เมืองผ่านใครไม่ผ่านก็ได้ไม่เป็นไรนี่มันเพียงแค่เมืองผ่านเป็นก็มันผ่านอยุธยาผ่านหลังอยุธยาผ่านนนทบุรีทำไมไม่พูดล่ะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ผ่านสิงห์บุรีทำไมไม่พูดล่ะมันผ่านหมดพอไปสวนเส้นปั๊บก็เข้าอ่างทองได้เส้นปั๊บเข้าสิงห์บุรีได้เข้านนท์เข้าปทุมได้
ครับ อืม
อย่างเส้นนี้ก็ผ่านลาดหลุมแก้วถูกไหมลาดหลุมแก้วปทุมธานีมันก็ผ่านปทุมแล้วมาอ้างสุพรรณยังไง
ฮะ ครับ อืม ครับ
มันคนมันยังมาอคติ
ครับ
เห็นสุพรรณบุรีเจริญผมกล้าท้าได้ทุกคนทำไม่ได้อย่างผมหรอก
ฮะ
บอกฟัง
เขาบอกจะย้ายจังหวัดไปอยู่สุพรรณกันหมดแล้วชัยนาทสิงห์บุรีขอไปอยู่สุพรรณกันหมดแล้วฮะ
นายก นั่นสิก็นั่นแหละผมจะบอกให้ฟังจะไล่ฟังท่านนายกทักษิณตอนเป็นนายกเนี่ย
ครับ
บอกว่าพี่บรรหารช่วยไปพัฒนาที่เชียงใหม่เหมือนกับสุพรรณบุรีได้ไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วผมก็
ครับ
ไปมาเดือนหนึ่งเสร็จแล้วยังไงไหม
ฮะ
<laughs> ไอ้ผู้แทนของท่านเองก็ไปใส่ไฟอยู่เรื่อยถ้าให้ท่านบรรหารมานี่เดี๋ยวจะเอาเสียงมาหมดผมก็เลยไม่ไป
ครับ ฮะ
ผมก็เลยไม่ไปพัฒนาให้
อืม
นี่ฉะนั้นเนี่ย
ที่ ท่านนายกรัฐมนตรีมือก็ใหม่พรรคการเมืองก็สั่งไม่ค่อยได้ในพรรคเองก็สั่งลำบากนอกพรรคเองยิ่งแล้วกันใหญ่
ทำไมเอ้ยในพรรคก็สั่งได้นี่นะ
เห็นมีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้บอกไม่อยากเอาน้ำไปบ้านตัวเองไปบ้านคนอื่นได้อย่ามาเขตบ้านฉัน ข้าราชการก็ไม่ฟังเพราะว่ามีนักการเมืองหนุนหลังแล้วก็มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันทั้งหมดท่านบรรหารในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีถ้าจะบอกนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันได้ท่านจะบอกอะไรฮะ
ที่จริงผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักท่านหรอกนะ
ครับ
รู้จักแต่ทางโทรทัศน์เนี่ย เป็นแต่เพียงให้กำลังใจท่านเองแหละ ฉะนั้นตรงเนี้ย ผมก็ เคยบอกผ่านทางอธิบดีกรมชล เคยบอกผ่านทางรัฐมนตรีเกษตรไป นะว่าตะวันออกควรจะทำยังไงตะวันตกควรจะทำยังไง เอาตะวันออกเนี่ย น้ำมันไหลลงมาเนี่ยนะเป็นกอง มาลงคลอง26นี่เบอร์ผมไม่เอาแผนที่มา
ครับ
คลอง26ก็มาคลองระพีพัฒน์ตก ระพีพัฒน์ตกมีตกกับใต้ไอ้ตกมันมี13คลอง1 2จากล่าง1 2 3 4ถึง13 เมื่อที่มันอย่างนี้เทอย่างนี้พอนึกออกไหมที่มันเทอย่างนี้
ครับ ครับ
น้ำไหลลงข้างล่าง ไอ้คนนึกว่าน้ำตรงนี้ในคลองหนึ่งมันคือบางคลองหนึ่งมันปิดก็ไม่ได้ที่จริง13ประตูน้ำเนี่ยผมบินไปดูแล้ว
อืม ครับ
คลองต่างๆน้ำยังแห้งอยู่เมื่อสัก10 กว่าวัน กรมชลก็พยายามที่จะเปิดเพื่อระบายตอนบนลงมาตอนล่างให้ได้ เปิดไม่ได้
ครับ
มีคนประชาชนทุกประตูน้ำถือปืนไปคุมอยู่ทั้งหมดทำไมก็ทำไม่ได้
อืม
ถ้าทำได้ระบายตอนนั้นลงมาที่คลองต่างๆน้ำก็จะเบาลง
ครับ
น้ำตรงนี้ก็มาที่คลองรังสิตก็จะเบาลงเมื่อทำไม่ได้น้ำก็มันก็ทะลักเข้ามาเยอะแยะล้นบาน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 แล้วที่คลองหนึ่งยิ่งล้นบานใหญ่ พอล้นบานเสร็จมันก็ไปเลย นะน้ำก้อนนี้ก็ไปนวครก็ไหลท่วมลงมาเรื่อยตลอดเวลาที่มีอยู่ฉะนั้น กรมชลพยายามจะผันน้ำออกไปตะวันออกให้มาก
ทิ้งท้ายหน่อยครับหนักขนาดนี้ภาษิต Thai เขาบอกว่าน้ำมาปลากินมดแต่คราวนี้น้ำลดมดจะกินปูไหมฮะ
น้ำลด
มดจะกินปูไหมฮะ
ปูก็กินมดเลย
ปูจะอยู่ได้ไหมฮะ
ได้
ครับเพราะว่าอะไรครับ
อยู่ได้ นะ
หนักขนาดนี้วิกฤตการเมืองหนักขนาดนี้คนกลด่ากันเยอะมาก
คุณอย่าให้ คุณอย่าเอาเรื่องภายในผมมาพูดเดี๋ยวไม่ได้ผม
ครับ
ไอ้บางเรื่องผมพูดไม่ได้คุณจะให้ผมพูดได้ยังไงแล้ว
ครับ
เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าว่า จบจากน้ำท่วมเลยนะขอให้ผมวางแผนที่ว่าจะป้องกันน้ำท่วมในอนาคตได้ยังไงเอางี้ดีกว่าแล้วผมจะทำการบ้านตรงนี้ทำอย่างแน่นอน
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
แต่ว่าต้องให้เกียรติผมหน่อยนะเอาผมเข้าไปช่วยด้วยนะ
ครับ นั่นเดี๋ยว
แล้วผมทำให้ได้
ครับนั้นก็ประกาศเป็นสัญญาประชาคมเดี๋ยวให้รัฐบาลก็เชิญท่านนายกบรรหารเองนะครับ
เอาแม่มาอย่าแมวตอนนี้ยังไม่เอาตอนนี้ยังออกจากบ้านไม่ได้อย่าเพิ่งเชิญมานะออกจากบ้านไม่ได้เอาไว้น้ำลดก็มาคุยกัน
ครับ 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 ครับวันนี้กลับขอบพระคุณท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือตอบโจทย์กับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชา ชัดถ้อยชัดคำกับทุกคำถามนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการคบคิดและตัดสินใจเองครับว่าข้อมูลที่หลั่งไหลมาประหนึ่งสายน้ำที่ท่วมท้นกรุงเทพมหานครท่วมท้นเว็บไซต์ Facebook และทุกอย่างนั้นอะไรคือข้อเท็จอะไรข้อจริงชั่งน้ำหนักและตัดสินใจเอาเองครับนี่คือตอบโจทย์คืนนี้ผมภิญโญไตรสุริยธรรมาและทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แม่ขอบคุณคุณประโยชน์ครับ
ขอบคุณครับ